เพกเจอจาจังแล้วจ้า เดี๋ยวนางจะเดินเข้าไปหานางนะすいません
โอ้ย โอ้ยฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ๊ยโทรศัพท์สวย นะแอบถ่าย ไอ้โรคจิต ไม่ถามตอนตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงสี่แยกตรงเอ่อไม่รู้ว่าคือตรงนี้คือยังเป็นฮาราจูกุอยู่หรือเปล่า
ที่รัก โหอย่าบอกว่าในเมืองนะว่างมาก
มีความนำชน
โหหน้ามึงนะมาทำไมหัวเมืองมากเลยวันนี้โบก็ไม่เห็นเดี๋ยว
ทำไม
มาดโบ อุ้ยกล้องเขามี stabilizer
นี่ถ้าเพื่อนจามาที่นี่ครั้งหน้านะ ให้ขึ้นสะพานนี้นะ แล้วก็ไปอยู่ตรงกลางถ่ายรูปนะ สองข้างทางจะสวยมาก
สองข้างทาง
ก็มันจะเป็นนึกออกปะถนนเลนใหญ่ๆ
สองข้างทาง
แล้วก็ต้นไม้นึกออกปะ
อ่า
เขาเรียกอะไรสองฝั่งอ่ะไม่ใช่สองข้างทางสองฝั่งคือถ่ายแล้วก็คือสวยอ่ะ เข้าใจไหม
ลงไหม
ตอนนี้มันไม่สวย
อ้าวเหรอต้องรอใบไม้แดงเหรอ
มันไม่มีอะไร รอใบไม้
รอใบไม้แดง
จาจังนะคะเขาอยู่เกียวโตมาก่อนนะ เป็นเพื่อนเพกนะ เราเรียนกันที่เดียวกันเนาะที่มหาลัยเดียวกัน แต่ว่าเพิ่งจะมารู้จักตอนที่แบบว่าเพกกำลังจะจดทะเบียนสมรสแล้วก็แบบไปเจอช่องจาพอดีก็เลยทักไปคุยคุยไปคุยมาอ้าวจบธรรมศาสตร์เหมือนกันก็เลยแบบโอ้ยิ่ง make friend เร็วเลย แล้วคือนางอยู่เกียวโตใช่ป่ะนางก็จะขึ้นแต่รถเมล์ใช่ป่ะแล้วพอมาไซตามะโตเกียวอ่ะมันก็แบบไม่มีรถเมล์ให้ขึ้นเยอะอะแล้วพอทุกครั้งที่เจออะไร bus bus อะไรอย่างเงี้ยนางจะรีบวิ่งเข้าไปหาข้างใน bus แบบตรงที่จอดอ่ะไอ้เขาเรียกอะไรนะตรง
เฮ้ย
bus stop อะไรเงี้ย
น่ามันสะดวกนะเนี่ยมันเห็นหมดเลยเห็นป่ะว่าไปที่ไหนบ้างเนี่ย
นี่นี่เซียนจ้าเซียนรถบัส
จะไม่หลง ถ้ารถไฟอ่ะมันจะไม่บอกเส้นอย่างนี้ไง เราต้องเปิด Google เอาเองหรอกไหมแต่อันนี้คือเขาบอกเลย เนี่ย เฮ้ยไปได้นะ
อืม
ไปได้เหรอ
อืมอืม
รถบัสรถบัสใครถนัดใช้บัสก็บัสใครถนัดรถไฟก็รถไฟนะคะ
อืม ค่ะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป แวะดื่มกาแฟกันนะ คือตอนแรกก็พาไปร้านคาเฟ่คิทเนแต่ว่าเหมือนที่ไทยจะเปิดแล้ว แล้วก็เลย ร้านอะไรวะสวย ก็เลย
หิวค่ะหิวหิวค่ะหิว
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนใจไป Blue Bottle ดีกว่าเพราะที่ไทยยังไม่มี
ค่ะหิวค่ะ
ถึงแล้วค่ะเพื่อน อยู่ข้างบน ถึงแล้วค่ะ นี่เพกมาสาขาตรงอาโอยาม่านะ เปิดแล้วชี มี non coffee ด้วยมึง
อะไรแต่งหน้าแต่งหน้าต้องแต่งหน้าก่อนถ่ายคลิป แต่งหน้านี่พกมาคอนซีลเลอร์
ถามก่อน มึง ฉีดแอลกอฮอล์ยังที่มือ อันนี้เพกสั่งเป็นไอซ์มอคค่านะคะ กาแฟเป็นแบบเข้มข้นนะ ของจาสั่งอะไรคะ
ดำไหม หน้าดำไหมคะ
ไม่ดำไม่ดำ
ของของเราเป็นโคโค่ร้อนนะคะ น่ารักอ่ะ
ว้าว นี่นะคะ คุณจา
สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ okusanlife นะคะ
นี่คือแบบไม่ได้มาร้านกาแฟกับเพื่อนคนไทยนานมากๆสองสามปีแล้วอ่ะ
นั่งกินโอนตินจ้า
เป็นไงคะ รสชาติ
เยี่ยมมาก
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก เนี่ยไม่ได้มาคาเฟ่ในรอบสองปี
เหมือนกันน่ะ
ใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่โควิด
อืม
เราก็ไม่ได้มาเลย สุดยอด
อันนี้ที่เกียวโตมีปะ เหมือนจะมีป่ะ Blue Bottle มีแหละเกียวโตเมืองใหญ่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ จะพูดซึ่งไม่รู้อะไรเลย ชีวิตรู้จักแค่แมคโดนัลล์กับมิสโดนัทแล้วก็คริสปี้ครีม
เวอร์ นี่ค่ะ เรายังต้องอยู่ด้วยกันอีกนานค่ะ
พามาอีกนะพามาอีกนะแบบพามาอีกหลายๆที่นะ
สามเดือนเจอทีสามเดือนเจอที
สองได้ไหมสอง
ได้
เอาเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ได้
เดือนหน้าไปดิสนีย์แลนด์
ไม่มีตังค์
ไปไหม bye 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 ไปคนเดียวก็ได้
นี่คือวิถียูทูบเบอร์นะคะ เจออะไรก็ถ่ายนะคะ ทุกคำก็คือว่า footage footage ถ่าย footage footage
ใครเก็บไว้ก่อน ใครไม่ใช้ดูมาที่หลัง
วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวเราจะพาจาจังไปชินจูกุกันนะคะ ตอนนี้นะคะเพกจะพาจาไปกินส้มตำร้านส้มตำเดินนะคะร้านประจำนะคะ ส้มตำมาแล้วค่ะ ข้าวเหนียวนะคะร้านนี้เหมือนเขาให้เลือกข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะคะวันนี้ให้เลือกข้าวเหนียวขาว กินไหมจ๊ะ อันนี้คือความสุขของคนอยู่ต่างประเทศนะคะ คือการกินอาหารไทย เอ้ยเดี๋ยวรอของจาก่อนของจายังไม่มา อันนี้คือเพชรกินเพชรกินเผ็ดไม่เก่งจ้าก็เลยเลือกความเผ็ดระดับหนึ่งจ้า
กินก่อนได้เลยนะ โอ้ย
เหมือนนั้นเลือกหนึ่งสองสามได้มั้ง
เออดูไม่มีพริกอะไรเลยอ่ะสีแบบเธอ
มี มึงดู
เธอ
มึงดูมีพริก
มันมีรสชาติบ้างไหมความเผ็ดนะเธอ <laughs>
โอเค
น้ำจิ้มดูดีนะน้ำจิ้มคือแบบ
เออน้ำจิ้มอร่อย
เออข้าวคั่วแบบแน่นน่ะทุกคน แอลกอฮอล์ก่อนนะจ๊ะเธอ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนอร่อยไหม
สุดยอด
สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
สิบสิบสอง
คนพามาก็ happy ค่ะเพื่อนชอบ
ชอบชอบอาริกาโตค่ะ
กินอิ่มแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะทำอะไรคะเพื่อนจ๋า
ช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะข้ามกลับไปฝั่งลูมิเน่สองนะคะเพชรจะไปซื้อสกินแคร์นะ
ข้ามถนน ระบบเส้นอะ ไอ้ตรงที่เป็นคนอย่างเงี้ย เออ ร้อน
พาเพื่อนมาเสียตังค์ซื้อสกินแคร์จ้า
โอ้จัดไปเลย
<laughs> นี่ อิปซ่า
หนึ่งสองนับตังค์นับตังค์
ได้อะไรมาบ้างคะเนี่ย
เนี่ยค่ะก็ จากการแนะนำของเพื่อนเพกนะคะเราก็เลยจัดมาเท่านี้นะคะทุกคนเยอะมาก สามีตกใจแน่นอน แน่นอนคนดู
หนักไหมคะ
โอ้โห จะเหลือหรอตอนนี้กล้ามขึ้นแล้วค่ะสองข้าง
คือจะบอกว่าตอนแรกเว้ยเพกกับแผนว่าจะพาจาไปไทยซูเปอร์ซูเปอร์ไทยใช่ตรงชินจูกุตรงแบบโอคุโบะใช่ปะปรากฏว่าเวลาไม่พอเพราะว่าจาต้องรีบกลับบ้านก่อนประมาณแบบสามสี่โมงแล้วจาก็แบบไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจแล้วช้อปปิ้งต่อละกันก็เลยเนี่ยอยู่นี่ยาวเลยจ้าได้สกินแคร์ผุดพ่อผุดแบบเต็มเลยจ้า
ใช่ สรุปนะไม่ต้องละไทยสตงสโตอะไรเนี่ยไม่ต้องละนะ
หน้าสำคัญกว่า
ใช่ อ่ะลืมกด โอ้ยจะบ้าทำไม ซื้อให้โคจัง นี่ของโคจัง อันนี้ของจาจัง
ออกของโคจังมีแค่นี้
ของโคจังแค่นี้แหละพอแล้ว
ของจาจังหมดนี่เลย
ใช่
เอง
เจอกันเจอกันนะ